นั่นผมไม่กล้ากินแต่
อ๋อ
หมูคนไทยผมอันมาเป็น โอ้โหมันไม่ได้กรอบเพราะสั่งก็แบบกินเลยมันใจ
โอ้ อืมอืม
อันนี้จะให้ให้ใส่
ใส่เลย
อ่า
ใส่เลยใช่ไหม
เออใส่อีกเป็นรสชาติอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วหวาน
ทีนี้ก็รวม
มันแล้วแต่คนจะชอบว่าหวานเอาหวานประมาณไหนอะไร
อืม อืม นะลองเบาโอ้ยยิ้ม
เรา นะเรามา
<laughs> มองก่อนเอาตัวนี้ซะ
เอ้า มามาถึงนี้
โอ้ย
เดี๋ยวผมจืด
อ่าลอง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 
หลังจากปรุงไปมันเป็นรสชาติแบบ
อ่านะครับบาวมันจะลองลู่อาหารเมนูอีสาน
หรือว่าจะหรือว่า ไหม
อะไรนะ
หรือว่าจะใส่น้ำกระเทียมดองต่อไหมมันก็จะหวานออกไป
อะไรนะลูก
อืม ลู่ก็คือหมูเนาะ
เอามาลูก
อืมโอเคลำลำ
จริงนะแสนตะกินผมกับโอกาสแต่อะไรผมก็กินกับพูดหรอกเอ้ามันไม่ได้อย่างที่เราคิดนี่
อืม
นี่เป็นอ่อมหมู
อืม
หวานหวานหรือยังหรือว่าจะใส่อีก ใส่อีกเหรอ ไม่ใส่พี่ชอบหวาน
ใส่เลย
ใส่หมดเลย
ต้องเอาเมนูเป็นต้องเป็นรสชาติที่แบบว่าทางเหนือเขากินก็จะได้รู้รสชาติ